ตุ๊กตาของเล่นถูกผีปอบเข้าสิง แถมมันยังมีอิทธิฤทธิ์เฮ็ดให้คนเป็นบ้าเป็นบอ เข้าสิงผู้นั่นผู้นี้สร้างความฉิบหายให้คนไปทั่ว ด่างสตูดิโอเว้าพื้นหนัง แอนนาเบล กำเนิดตุ๊กตาผี ถ้าพร้อมแล้วกะ ปะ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  เริ่มเรื่องมาก็มาพ้อกับพ่อใหญ่จุน พ่อใหญ่จุนเลามีอาชีพเฮ็ดตุ๊กตาของเล่นขาย เลาก็อยู่กับลูกกับเมียเลาตามประสานั่นละ ลูกเลาชื่อว่าแอนนาเบล ชื่อเล่นว่าอีบี อีบีนี่มันมักสิเล่นมุดลี้ มันสิเขียนปี้น้อยๆลอดป่องประตู หาให้พ่อว่าซั่น ผู้พ่อก็ไปนำหาลูกสาวละ ก็เล่นนำลูกไปตามประสา ครอบครัวนี่ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ยามอีบีมันสินอนก็ต้องเปิดเพลงกล่อมนอนพร้อมเด้ โปรดเถิดดวงใจ โปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน เพลงมักมัน มื้อต่อมาพ่อใหญ่จุนก็พาลูกพาเมียไปเข้าโบสถ์วันอาทิตย์ ขากลับรถเลาบัดยางรั่ว สิเปลี่ยนไปใส่ล้ออะไหล่ก็ถอดยากยากดอก โคตรแม่มึงเอ้ย เว้าดีๆแหน่เจ้าของ ยายบัวว่า จังหวะพ่อใหญ่จุนดึงล้อออกมา น็อตบัดฟ้งไปอยู่กลางถนน อีบีฟ้าวแล่นไปเก็บน็อตให้พ่อ จังหวะนั้นมีรถแล่นมาพอดี อีบีถืกชนเต็มๆ อ้า ตายกับหม่อง 12 ปีต่อมา พ่อใหญ่จุนกับเมียก็ได้เปิดบ้านให้กลุ่มเด็กกำพร้ากับแม่ชีมาอยู่บ้านนำ เด็กน้อยคนอื่นก็ปกติดีซุคนละ ยกเว้นอีอันนี้ มันเป็นโปลิโอ ย่างกระจอกกระแจก พ่อใหญ่จุนก็ออกมาฮับ จากนั้นลาวก็พาเขามาเบิ่งภายในบ้าน พอเขามาข้างในพวกนี้ก็กั๊วเฮือนกั๊วซานเขาโลดเด้ พ่อใหญ่จุนลาวก็บอกว่าลาวกับเมียสินอนอยู่ห้องข้างล่าง ส่วนข้างเทิงลาวให้พวกเด็กน้อยไปอยู่ แม่ชีชาลอตเลยว่า เจ้าพอสิมีห้องให้อีเป๋กับฉันอยู่ข้างล่างบ่จ้า เบิ่งทรงมันสิขึ้นลงบันไดยาก ลาวว่า พ่อใหญ่จุนเลยเอาลิฟต์มาให้ลองใช้เบิ่ง ลาวเฮ็ดไว้ให้เมียลาวใช้แต่หลายปีแล้วละ อีเป๋ก็ลองใช้เบิ่งละ ยิ้มเป้ยพอใจหลาย พอขึ้นมาเทิงชั้นสอง เทิงนั่นก็ทรงสิเป็นตาย้านแหน่อยู่ละ เว้าถึงอีเป๋นี่ มันก็เป็นคนส่อหล่อคักอยู่เด้ อีปอบนี่ก็เดย ย่างไปเห็นห้องอีบีซั่นตั่ว มีฮอยมันวัดส่วนสูงนำ เพิ่นก็สิเปิดเข้าไปเบิ่งละ พ่อใหญ่จุนก็มานาบไว้ ห้องล็อก อย่าสะได้มาเปิดห้องนี้อีกจักเทื่อ ลาวว่า อีลินก็เลยพาอีเป๋มานอนในห้องนี้ ในนั้นก็เป็นห้องเก็บอะไหล่ตุ๊กตาของพ่อใหญ่จุนดอก แต่ว่ามันมีเตียงพอสินอนได้อยู่ ส่วนแม่ชีก็ได้ห้องนอนแล้ว เอาพระมาแขวนไว้หัวบ่อนอย่างดี บาดนี้อยู่ดีๆประตูช่องเก็บของก็เปิดเอง มีลมพัดวีวีพร้อม แม่ชีชาลอตก็เลยไปเบิ่ง ไปส่องเบิ่งล่ะทรงสิย้านซะใดบุฟ้าวปิดไว้มับ จังหวะหันหลัง อยู่ซื่อๆมันก็เปิดเองบักอย่างแฮงปึ้งไปห่ามึงกูสะเดิดหมดว่าซั่น ลาวก็ทรงสิย้านอยู่ละแม่ชีก็เดย ตอนพวกนี้ออกไปเล่นข้างนอกหมด อีเป๋ก็บ่มีปัญญาไปนำเขาละ ได้แต่ออกไปส่องเบิ่งเขาเล่นกัน อยู่ดีๆประตูก็เปิดเอง เด็กน้อยผู้หญิงจักแม่นไผย่างเข้ามา อีเป๋งวกไปเบิ่งก็บ่เห็นมีอิหยัง ตกยามแลงพ่อใหญ่จุนก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้พวกนี้กิน แต่เลาก็ทรงสิบ่ค่อยอยากกินฮ่วมพาละ เลยทำท่าว่าไปเบิ่งเมียในห้อง อีแครอทก็นำเข้าไปส่องเบิ่ง แม่ชีชาลอตก็เลยว่า อีแครอทมานี่ มึงนี่สร้างเป็นคนแสนแหลนว่าซั่น อยู่ดีๆไฟในบ้านก็ติดๆดับๆ พวกนี้พากันแนมหน้ากัน คืนแรกของการมาอยู่บ้านหลังนี้ อีเป๋ทรงสิปวดขี้ปวดเยี่ยวละ ตอนกำลังลุก บัดมีคนมาสอดกระดาษใต้ประตูห้อง ในกระดาษเขียนว่าหาให้พ้อว่าซั่น หาหยังวะ อีเป๋คิด อีนี่ก็เข้าใจว่าเป็นหมู่ที่มานำกันมาหยอก จักคราวหนึ่งมีกระดาษตูดมาจากในห้องอีบี พวกสู อีแนน อีแครอท สูกวนกูซั่นบ่ มันว่า อีเป๋เปิดประตูเข้าไปเลยละ ในห้องเก่าอีบีก็มีตุ๊กตาของเล่น มีเฮือนน้อย อีเป๋บัดไปเห็นกุญแจดอกหนึ่งอยู่ในบ้านตุ๊กตา เหลียวไปเห็นตู้เก็บของ ขนาดหมู่มันยังบ่มีไผอยู่นี่มันก็บ่เอะใจจักหน่อยเด้ จั่งใดมันไปเปิดตู้เขาเสย ในนั้นก็มีตุ๊กตาแอนนาเบลอยู่ หน้าตามันก็ทรงหลอนๆแหน่อยู่ละ จนว่าอีเป๋ฟ้าวปิดประตูตึม จังหวะย่างหันหลัง ตู้บัดเปิดเองทีนี่ อีเป๋ฟ้าวเอากุญแจไปล็อกไว้ แต่ว่ามันก็เปิดออกมาเองคือเก่า มันก็บ่ฮู้จักคำสิเฮ็ดละ เลยไปหาผ้ามาคลุมไว้ อื้อหือหืออีห่าว่าซั่น จังหวะย่างกลับ จั่งใดตุ๊กตาอีแอนนาเบลลุกขึ้นบาดนี่ ทางพ่อใหญ่จุนที่อยู่ข้างนอก ลาวเห็นว่ามีคนอยู่ในห้องลูกลาว พ่อใหญ่จุนฟ้าวแล่นเข้ามาในบ้านโลด อีเป๋กำลังสิกลับห้อง ผีบัดมายืนขวางทางไว้ มันก็ย่างอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายเข้ามาหาอีเป๋ ผ้าขนหนูก็เริ่มหลุดออกหลุดออก พอหลุดออกหมดแล้วก็บ่เห็นว่ามีอิหยัง อีเป๋ย้านหลายแล้วฟ้าวแล่นกลับห้อง สมน้ำหน้าส่อหล่อหลาย ถูกผีผ้าห่มหลอกเอา พ่อใหญ่จุนเข้ามาส่องเบิ่งละ พอเห็นว่าเด็กน้อยพากันนอนหมดแล้ว ลาวก็ย่างลงไป แต่ว่าตุ๊กตาอีแอนนาเบลบัดบ่ได้อยู่ในตู้แล้ว ฮอดยามเช้าบาดนี่ อีลินก็อยากไปเข้ากลุ่มกับรุ่นใหญ่ละ เขาก็บ่อยากให้มันเล่นนำ อีเนียนเลยว่า มึงคือบ่ไปหาเล่นนำอีเป๋เสี่ยวมึง อีลินได้ว่า เป็นหยัง ข่อยอยู่พวกเจ้าเว้าเรื่องผู้บ่าวบ่ได้ซั้นติ อีหัวหยองเว้าขึ้น แล้วมึงมักบ่าวเป็นไป กูสิสอน เฮ้อ มึงมีคนเอาอยู่บ่ว่าซั่น อีแครอทนี่ก็หัวดีเด้ เพิ่นสิให้อีลินหนีไปหม้องอื่น ลิน เฮามาเล่นมุดลี้กันบ่ มึงไปลี้เด้อ พวกกูสิไปหา ไปว่าซั่น อีลินฟ้าวแล่นไปหาหม้องลี้โลด ถูกอีแครอทตั๋วเอา มาเบิ่งทางอีเป๋ มันก็มาสารภาพบาปกับแม่ชีชาลอตว่ามันลักเข้าไปในห้องของลูกสาวพ่อใหญ่จุนเมื่อคืนนี้ แม่ชีก็ด่าเอาโลด กูบอกมึงจักเทื่อแล้ว นิสัยส่อหล่อนี่ ยายจุนเลาห้าม เลาบอกปานใดมึงก็บ่ฟัง หน้าหยาบหน้ามึน เพิ่นอุตส่าห์ใจดีให้เฮามีหม่องซุกหัวนอน คันมื้อหนึ่งเพิ่นไล่เฮาหนี มึงกับกูสิไปทำมาหาแดกหยัง สิไปเฮ็ดหยังกิน เลาว่า ตัดมาเบิ่งทางพวกอีแนน พวกนี้มันก็เข้ามาเล่นในโกดังเก็บของ บัดไปเห็นหุ่นไลกาตัวหนึ่ง มันก็ทรงเป็นตาย้านแน่อยู่ละ เพราะว่าหน้าตามันคือคนคัก อีแครอทก็ทำเป็นบ่ย้านละ มึงสิเอากับกูบ่ กูสิส่ายมึงเด้ว่าซั่น ส่วนอีแนนก็ทรงย้านๆอยู่ละเพิ่น ทางอีลินก็เข้ามาลี้พวกอีแนนในห้องใต้บันได บัดมาเห็นตุ๊กตาอีแอนนาเบลนั่งอยู่ ฮึ แม่นของไผวะคือดีแท้ อยู่ดีๆตุ๊กตาตูดถอยหลังเอง ว้าย พุทธังสรณังคัจฉามิ แล่นออกมาไวขนาดมัน พวกอีแนนมาเห็นพอดี โอ้ พ่อโตแล้ว อีแครอทว่า แม่ชีชาลอตก็เอิ้นพ่อใหญ่จุนมาซ่อมประตูให้ พ่อใหญ่จุนเลาว่าตัวถ่วงน้ำหนักมันฮ้างว่าซั่น พ่อใหญ่จุนเห็นรูปภาพของแม่ชีเลาเลยเอามาเบิ่ง รูปนี้ถ่ายอยู่วัดป่าสุกโตจ้า อันนี้แม่ชีจง แล้วก็แม่ชีสมหมาย ส่วนนี้ก็แม่ชีปอง ในภาพมีอยู่สี่คน แต่พ่อใหญ่จุนสังเกตเห็นอีกคนหนึ่ง เลาเลยท้วง นี่แม่นไผนี่ แม่ชีชาลอตขนคิงลุกวาบ ฮึ แม่นไผน้อบาดนี่ว่าซั่น พ่อใหญ่จุนเลาก็เป็นคนมีบุคลิกแปลกๆดอก ตอนกำลังย่างกลับ เด็กน้อยเขาพากันเว้ากันเรื่องผู้บ่าวอยู่ เลาก็ย่างผ่านห้องก็มายืนพึ่งวึ่งอยู่ ยืนบ่ปากบ่เว้าเด้ จักคราวหนึ่งก็ย่างหนี พวกนี้พากันหัวขวัญเลาว่าซั่น ตกยามคืน อีแนนกับอีแครอทบัดมาเล่นพิเรนทร์ เอาผ้าห่มมาคลุมหัวแล้วก็เว้าเรื่องผี มาเว้าพื้นเมียพ่อใหญ่จุน พวกนี้เห็นเลาอยู่แต่ในห้องเลยคิดว่าเลาเป็นปอบ มึงคิดคือกูบ่ ยายบัว กูว่าเลาเป็นปอบคักๆ ยามเว็นนอนหมดมื้อหมดเว็น ยามคืนเลาสิมาหากินเป็ดกินไก่ อีแนนว่า เว้าแล้วก็พากันหัวขวัญพอใจหลาย ตอนกำลังเว้ากันดีๆ เสียงคนย่างถือกระดิ่งกิลิงกิลิงมา อยู่ดีๆ มีคนโผล่มาจาด แฮ่ ว้าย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  ห่าแดกดากมึง แม่ชีชาลอตได้ยินเสียงฟ้าวแล่นมาเบิ่ง สูเป็นหยังกันวะเฮ้อว่าซั่น พวกนี้เลยว่า ยายบัวจ้ายายบัว เราอยู่นี่วังหนึ่งหันพ่อใหญ่จุนก็ขึ้นมาเบิ่งคือกันแม่ชีชาลอตเลยบอกว่ายายบัวหัวแต่เข้ามาในนี้พ่อใหญ่จุนเลยว่า มาสร้างว่าแท้ ยายเลาย่างบ่ได้หลายปีแล้วว่าซั่น ฮอดยามเช้าอีเป๋ก็มาถามอีแนน เจ้ เจ้าเห็นยายบัวอีหลีติเมื่อคืน แม่น เลามาจาดพวกอ้าย อีแครอทก็นาบไว้แนน เซาเว้า อย่า มันก็บ่อยากให้เว้า ทางแม่ชีชาลอตได้ยินเสียงกระดิ่งยายบัว เลาสิใช้กระดิ่งเอิ้นผัวเลายามเลาสิเอาอีหยังแต่ว่าพ่อใหญ่จุนบัดเอาข้าวเปียกไปสีทันกลับมาแม่ชีชาลอตเลยเข้าไปหา มีหยังบ่ยาย แม่ชีชาลอตบ่ ยินน้ำให้ป้าจักแก้วแหน่ว่าซั่น อีเป๋ก็สอหลอคือกันเด้มาจอบฟังยายบัวกับแม่ชีเว้ากัน อีเป๋ก็ไปเห็นรูปสังอีบีถ่ายกับตุ๊กตาอีแอนนาเบล อีนี่จังใดไปเอารูปเขาไปเสย ตกยามคืนมันก็เอามาเปิดเบิ่ง ตอนกำลังสิเมียนไว้รูปอีบีจังใดเป็นตาเหลืองแสงบาดนี่ พอเอาออกมาถืกไฟก็เป็นปกติทั่วไป พอเอาเข้าไปหม่องมืดตาเหลี่ยมมาบมาบ จากคราวหนึ่งได้ยินเสียงเพลงดังมาจากห้องอีบี
โปรดเถิดดวงใจ
แต่ว่าแทนที่มันสิฟ้าวนอน
โปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน
จังใดสอหล่อเข้ามาในห้องอีบีอีก อีเป๋เลยย่างไปปิดเพลง
อย่าด่วน
จากคราวหนึ่งอีลิ้นก็นำมาคือกัน มึงย่างเข้ามาหยังอีลิ้น แล้วมึงมาหาสิแตกหยังอีลิ้นว่า อีลิ้นก็ถามว่านี่คือห้องไผ อีเป๋เลยเว้าให้ฟังว่ามันเป็นห้องลูกสาวพ่อใหญ่จุนแต่ตอนนี้ตายแล้ว กูว่าอีนี่ละเป็นคนเปิดเพลงมันว่า อีลิ้นจังใดไปยิงปืนของเล่นไปถืกตุ๊กตาแอนนาเบลเต็มๆปิช มันลั่นเพื่อน กูว่าเฮาหนีเถอะปะ มันทรงหลอนๆวะในนี่ พอหันกลับไปเบิงอีแอนนาเบลหันหน้ากลับมาหาบาดนี่อีลิ้นขนคิงลุกวาบวาบจนปากบ่ออกอีเป๋มันเลยถาม ลิ้น มึงเป็นหยัง อีลิ้นเลยว่า กูว่าเฮาหนีเถอะปะ ไปก่อนโลดเดี๋ยวกูนำไป เพ่นก่อนละกูอยู่ผู้เดียวโลดมึงฟ้าวหนีไว้บ่คัน อีเป๋ก็ไปกั่วห้องเขาไปทั่วได้มันอีแอนนาเบลก็ซ้อมเบิ่งอยู่ดอก อยู่ดีๆประตูปิดเองตึมว้ายกูตื่นหมด จากคราวหนึ่งตุ๊กตาหุ่นเชิดมือก็โผล่มาตีงลุกดิกลุกดิก ไผเล่นน่ะอีเป๋ถาม มันก็ไปฮื้อผ้าออกฮอดบ่มีไผเชือดตุ๊กตาบาดนี่ผีหลอกปานนั้นแล้วแทนที่สิหนีมันยังเฮ็ดคือจังบ่มีอิหยังเกิดขึ้นอยู่ดีๆไฟบ้านของเล่นก็เปิดเองพอย่างไปเบิ่งเห็นแต่ลูกสาวพ่อใหญ่จุนยืนอยู่แทนที่สิแล่นมันยังไปเว้านำเขาอีก โตเป็นลูกสาวพ่อใหญ่จุนซั่นบ่อีบีเลยว่า โตซอยหยังเฮาได้บ่ ซอยอีหยัง สิเอาหยังมื้ออื่นสิไปใส่บาตรให้แต่เช้าอีเป๋ว่า อีอันนี้หันกลับมาตอบหน้าดำปื้อๆว่าแม่นไปเกียกขี้ถ่านไฟมา กูสิเอาวิญญาณ มันว่า อีเป๋ฮ้องตายว่าแล้วว้ายอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาว่าซั่นฟ้าวเลียนหนีออกจากห้องไผไวไผไวสิกลับไปห้องเจ้าของประตูปิดใส่ปึ้ง ครูซาหลอดครูค่ะหนูถูกผีหลอก ฮ้องกากกากยังบ่มีผู้ใดได้ยินจะแม่นสูนอนเสียบคักซุมนี่ก็เลยไฟในบ้านก็เริ่มมอดเทียละดวงเทียละดวงพึบพึบอีเป๋ฟ้าวใส่ลิฟต์ลงข้างล่างบัดมีเงาดำๆออกมาจากห้องอีแอนนาเบลอีเป๋ลงไปใกล้สิฮอดแล้วจังไดลิฟต์เลื่อนขึ้นมาเองบาดนี่ ผีอีบียืนถ่าอยู่หัวคันได อ้ายผีหลอกกู ฮ้องตายว่าแล้วมันน่ะสมน้ำหน้าซอรอไปกลัวห้องเขาดีหลาย พอหันกลับไปผีก็หายไปแล้ว อีนี่ก็แนมซ้ายแนมขวาแล้วอยู่ดีๆมันก็ลอยขึ้นเพดาน อ้า ตกลงมาตุบโอ มันก็ฮ้องเฮียงปานนั่นพวกนี้ก็บ่มีผู้ใดหูเมียจักคน จะแม่นพากันนอนเสียบคัก ฮอดยามเช้าบาดนี่พ่อใหญ่จุนก็พามันไปอนามัยแม่สีชาลอตก็มาบอกเด็กน้อยพวกนี้ พวกเธอพากันเบิ่งแยงอีเป๋แหน่เด้อว่าซั่น จากนั้นเขาก็ให้อีเป๋มานอนอยู่ชั้นล่างอีเป๋ก็บอกกับแม่ซีละ เฮาอยู่นี่บ่ได้เด้เฮาต้องไปจากนี่เฮาต้องหนีไปจากนี่ มื้อคืนนี้หนูบ่ได้ตกหัวคันไดเองมีแนวดึงหนูไปข้างเทิงหนูสัมผัสได้มันเป็นพลังงานบ่ดีชั่วซาดหมาแม่ซีก็เว้าให้มันบ่ย้านละ บ่ต้องย้านเด้ออีหลา ภาษาปีศาจซื่อๆเดี๋ยวครูเอาหนังสติ๊กยิงหัวมันให้แล้วว่า ตกยามคืนพ่อใหญ่จุนทรงสิฮู้อยู่ว่าเกิดอีหยังขึ้นเราก็มาเหลาไม้กางเขนไว้ท่าเลยพ่อใหญ่จุนก็บอกกับเมีย เขาว่าเฮาบ่น่าพาเด็กน้อยมาอยู่นี่เด้เจ้าของ เป็นหยัง อีขาเป๋เขาว่ามันบ่ได้ตกมาเอง ต้องเป็นผีปอบผีเป่านำหมู่นี่ล่ะเฮ็ดมันว่าซั่น ยายบัวเลยว่า มันเป็นอุบัติเหตุเจ้าของ เราก็เว้าปลอบใจผัวละ ทางอีเป๋บาดนี่อีลิ้นก็มานั่งเว้านำมัน พวกมันก็เว้าฮอดคนที่สิมารับพวกมันไปเลี้ยงละอีลิ้นก็ว่า คือสิบ่มีคนอยากเอากูไปอยู่นำดอก อีเป๋เลยว่า มีแหมมึงเก่งกะด้อเฮ็ดเป็นหมดซุอย่าง ล้างถ้วยล้างชามถูเฮือนถูซานมึงก็เฮ็ดได้หมดมันว่า กูอยากให้มึงไปนอนข้างเทิงวะกูย้านผี อีเป๋เลยเอาตุ๊กตาของมันให้อีลิน บ่ต้องย้านดอกซ้ำผี เอาตุ๊กตากูไป ซ้ำกูอยู่นำมึงแล้วที่นี่ พวกมันก็แลกตุ๊กตากัน แล้วแยกย้ายกันไปหาหลับหานอน ตอนอีลินย่างขึ้นมา ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กในห้องอีแอนนาเบล อีลินก็ซอรออีก ไปส่องเบิ่งบาดนี่ เห็นแต่ตุ๊กตาอีแอนนาเบลนอนอยู่เก้าอี้ โยกไปโยกมาอยู่ อีลินย้านจนสั่น แต่ขนาดย้านปานนั้นมันยังไปเปิดประตูส่องเบิ่งอีก อีแอนนาเบลบัดหายไปไสก็บ่ฮู้ จากนั้นอีลินก็บ่กล้านอนแล้ว นั่งถือปืนเล็งไปทางประตูห้อง มึงมา มื้อนี้ละกูสิจัดการมึงว่าซั่น บาดนี้ก็บ่มีหยังเฮ็ดก็ยิงปืนเล่น ของเล่นโบราณดอก ยิงแล้วแล้วก็หมุนเอาลูกปืนกลับคืนมาแก๊กๆ พอยิงดอกที่สองบาดนี่ จังหวะสิหมุนคืน บัดมีอีหยังบุดึงลูกปืนลอยขึ้นเพดาน อีลินกลืนน้ำลายอึก มันก็ดึงปืนจากมืออีลินไปเลยทีนี่ ย้านหลายแล้วอีลินน่ะเกือบมันเหี่ยวแตก อยู่ดีๆมีเสียงคนแล่นมาทางมัน โคตรแม่มึงเอ้ย ฟ้าวแล่นขึ้นไปนอนเทิงเตียง จังใดนำพื้นมีฮอยตีนดำๆที่นี่ อีลินก็คิด ตีนกูบ่ได้ใหญ่ปานนี้นะมันว่า ฮอยตีนบัดมาสุดอยู่เตียงมันพอดี อีนี่ก็เทิงสิฮ้องสิไห้ละปานนั้นมันยังไปส่องเบิ่งอีกอยู่ เห็นแต่อีแอนนาเบลนั่งยิ้มเป้ย มีมือดำๆมืดๆมาจับเอาอีแอนนาเบลไป เฮ้ยแม่มึงเอ้ยบ่น่าเบิ่งเลยกูว่าซั่น ย้านจนขี้สิแตกละมัน ฮอดยามเช้าแม่ชีชาลอตก็พาอีเป๋ออกมาเล่นข้างนอก ตอนแม่ชีย่างเข้าไปในบ้าน อยู่ดีๆมีแนวมาสุกวีลแชร์อีเป๋ จากนั้นประตูโรงนาก็เปิดเองที่นี่ จังใดมีคนมายู่มันไปทางโรงนา อีเป๋หันไปเบิ่งบัดแม่นผีบาดนี่ แดดฮ้อนๆมันยังกล้ามาหลอกเด้ ว้ายผีหลอกกูอีกแล้วหนีเด้อหนีเด้อซุมผี ผีก็พามันเข้ามาในโรงนาสุกมันตกวีลแชร์ตุบ ประตูปิดเองตึมวีลแชร์ฟงดงบักอย่างแฮง ของในนั่นขยับเองที่นี่ มีตู้ใบหนึ่งปึ้งปังปึ้งปังคือจังมีอีหยังอยู่ข้างใน อีเป๋ฟ้าวหม่นไปลี้ในหลืบ ได้ยินแต่เสียงคนย่างไปย่างมา บาดนี้ผีปอบที่มาในคาบของสังอีบีก็แล่นมาใส่คานเอาต้อยต้อยอีนี่ฮ้องขึ้นว้าย แม่ชีชาลอตเห็นท่าบ่ดีฟ้าวแล่นเข้าไปเบิ่ง อีเป๋อีเป๋มึงเป็นหยัง มึงฮ้องเฮ็ดหยังวะเบิ่งหนึ่งหั่น จังใดอีเป๋นั่งอยู่วีลแชร์เสย หนูบ่ได้เป็นหยัง ยิ้มเป้ยใส่เขาอีก หันมาแนมหน้าอีลิ้นพร้อม อีนี่ทรงสิย้านแหล้ว เพราะว่าอีเป๋มีอาการแปลกๆ ตกยามแลง พวกนี้ก็มาเว้ากัน เรื่องอีเป๋นี่ละที่ว่ามันเห็นผี อีแครอทมันก็บ่เชื่อ มันว่าอีเป๋แค่อยากเรียกร้องความสนใจว่าซั่น มื้อต่อมา อีลิ้นมานั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน พ่อใหญ่จุนเห็นมันซึมๆ เลาเลยมานั่งเว้านำ อีลิ้นก็เว้าให้พ่อใหญ่จุนฟัง ว่าอีเป๋เห็นลูกสาวเลา แล้วก็ไปพ้อตุ๊กตาใส่ชุดสีขาวในห้องนั่น พ่อใหญ่จุนได้ยินจั่งซั้นสูนขึ้นตั่ว หึ ว่าจั่งใดเกาะ ตุ๊กตาตัวนั่นมันถูกเมี้ยนเอาไว้ สูอย่าสะได้ไปใกล้ไปกายมัน เลาว่า พ่อใหญ่จุนฟ้าวเข้าไปในบ้าน เห็นแต่อีแอนนาเบลนั่งอยู่โต๊ะกินข้าวยิ้มเป้ย มีปี้น้อยอยู่ข้างๆพร้อม พ่อใหญ่จุนก็เอามาเปิดเบิ่ง จักคราวหนึ่งอีเป๋ก็เข้ามา จั่งใดตามันเรืองแสงวาบวาบ แปลงร่างเป็นผีปอบ พ่อใหญ่จุนเดไม้กางเขนใส่ ถูกผีหักนิ้วเอา เออ จากนั้นพ่อใหญ่จุนถูกผีปอบเมี้ยนเอา แม่ชีชาลอตได้ยินเสียงฟ้าวไปเบิ่ง ไป พ่อใหญ่จุน หลังจากที่พ่อใหญ่จุนตาย พวกนี้ทรงสิย้านละ ทรงสิบ่ค่อยเป็นตาอยู่ปานใด ตกยามคืนบาดนี่ อีลิ้นคือสิสูนให้ตุ๊กตาแอนนาเบลคักละ มันก็ลอยมาเอาตุ๊กตาอีแอนนาเบลตอนอีเป๋นอนหลับ เฮี้ยนหลายติมึง มื้อนี้ละ มึงสิได้ฮู้จักมือปราบสัมภเวสี มันว่า อีลิ้นถือเอาตะเกียงย่างที่ลี่ที่ลี่ไปทางสางเก่า แม่ชีชาลอตแนมเห็นพอดี ลาวเลยนำไป ตอนอีลิ้นกำลังย่าง บัดคือจั่งมีคนย่างนำดากมัน อีลิ้นงวกไปเบิ่งฟึบ ก็บ่มีหยัง พอมาฮอดอีลิ้นจับมันโยนลงสางโลด แม่ชีชาลอตมาเห็นพอดี ลิ้น โตสิเฮ็ดหยัง ตุ๊กตาอัปปี มันเฮ็ดให้อีเป๋เป็นจั่งซี้ แล้วมันก็ฆ่ายายจุน หนูสิเมี้ยนมันมื้อนี้ละ ให้มันฮู้ว่ามือปราบสัมภเวสีมาแล้ว ว่าซั่น มึง โยนลงสางฟิว ปะปะ เมือบ้านเถาะ แม่ชีว่า ตอนกำลังย่างกลับ อีลิ้นจักคิดจั่งใดดอก ย่างกลับไปส่องเบิ่ง ถูกผีดึงเอาตั่ว เฮ้ย ไคตั๋วแม่ชีชาลอตไปดึงไว้ทันพอดี ลาวเลยฟ้าวเอาฝาสางมาปิดไว้ บาดนี้คือจั่งมีอิหยังสิออกมาจากสาง เฮ้ย อิหยังวะลิ้น หนูก็บ่ฮู้คือกัน เผ่นก่อนละ บ๊ายบาย พากันแล่นหนีไวปานหยัง พอมาฮอดบ้าน อีลิ้นฟ้าวย่างมาบอกอีเป๋ เป๋ เป๋ กูเมี้ยนตุ๊กตาตัวนั่นแล้ว พอเปิดผ้าห่มออกบ่แม่นอีเป๋ แต่เป็นตุ๊กตาอีแอนนาเบลกลับคืนมาบาดนี่ ห่ามึงเอ้ย อีลิ้นฮ้องด่า แม่ชีชาลอตบอกให้พวกนี้ไปนำหาอีเป๋ จากนั้นลาวก็เอาตุ๊กตาอีแอนนาเบลมาถามยายบัว ยายบัวย้านว่าซั่นน่ะ เอามันหนี เอามันหนี ว่าซั่น บาดนี้ยายบัวลาวเลยเว้าให้ฟัง ว่าผีปอบมันกลับมาว่าซั่น แม่ชีชาลอตก็งงแหล้ว ผีปอบอีหยังป้า ยายบัวเลาเลยเว้าไปฮอดตอนที่ลูกเลาตายใหม่ๆ ตาจุนกับยายบัวคิดฮอดลูกสาวแฮง เลยขอพรอธิษฐานว่าสิอุทิศตัวให้ผีปอบหรือวิญญาณอิหยังก็ซ่างที่เฮ็ดให้เลาเห็นลูกสาวเลาได้ จากนั้นบ่โดนพวกนี้ก็เริ่มได้ยินเสียงลูกเลา มื้อหนึ่งมันมาขออนุญาตให้มันเข้าสิงในตุ๊กตา เพื่อสิได้อยู่นำกันตลอดไปว่าซั่น นับแต่นั้นมาอีบีก็เริ่มปรากฏตัวให้เห็น เทิงแล่นเล่นในบ้านเฮ็ดเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กให้คนในบ้านได้ยิน แต่บ่โดนพวกนี้ก็ฮู้ว่าบ่แม่นวิญญาณลูกสาวเลา แต่มันเป็นผีปอบแปลงกายมา จากนั้นยายบัวสิไปกำจัดผีละ ผีปอบมันก็แปลงร่างมาสู้คือกัน ยายบัวถูกผีปอบตบเอาจนว่าหน้าบาดหมด นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าเป็นหยังเลาคือใส่หน้ากากตลอดเวลา จากนั้นพ่อใหญ่จุนก็ไปนิมนต์หลวงพ่อมาปราบผีให้ แล้วก็ขังมันไว้ในตู้ที่แปะยันต์ลงอาคม บ่ให้มันได้ออกมาหลอกมาหลอนไผอีก นับแต่นั้นมาหลายปีก็บ่มีอิหยังเกิดขึ้น จนว่าอีเป๋ได้มาเปิดตู้นั่น เฮ็ดให้ผีปอบได้ออกมาลั่นลาอีกเทื่อหนึ่ง ทางพวกอีแนน บัดมาเห็นอีเป๋นั่งอยู่กับอีแอนนาเบล จั่งใดมันถือมีดแล่นไล่ซุมนี่ ปานในหนังบุปผาราตรี จากนั้นแม่ชีเลยบอกให้พวกนี้ไปเอิ้นคนมาซอย จากคราวหนึ่งพวกนี้ก็ได้ยินเสียงกระดิ่งของยายบัว กิลิง กิลิง พวกอีแครอทเข้าไปเบิ่งก็เห็นว่ายายบัวถูกผีปอบจัดการแล้ว บาดนี้อีเป๋ก็ย่างมาหาพวกอีลิ้นกับแม่ชี แม่ชีก็สวดมนต์แล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อีเป๋ตอนนี้ถูกผีเข้า มันก็ใช้พลังภายในจัดการแม่ชี แม่ชีโตลอยขึ้นมา อีเป๋สุกใส่กำแพงอย่างแฮง พิชอ้อ พวกอีลิ้นแล่นหนีไวบ่คัน ปล่อยแม่ชีชาลอตไว้ผู้เดียว บาดนี้อีลิ้นก็ถูกผีลากไปคือกัน อ้า ทางพวกอีแครอทเห็นท่าบ่ดีฟ้าวไปขับรถสิหนี แต่สตาร์ทจั่งใดก็สตาร์ทบ่ติด อีเนียนบัดแนมไปเห็นหุ่นไลกาบาดนี่ พอแยงไฟใส่อีกเทื่อหนึ่ง หุ่นไลกาหายโตได้ พอสตาร์ทรถบ่ติด พวกมันเลยพากันเข้าไปลี้ในโรงนา จั่งใดหุ่นไลกาเข้ามาอยู่ในนี่คือกัน อยู่ดีๆประตูปิดใส่ต่ำ อีแครอทติดอยู่ในนั้นผู้เดียว สู สู เปิดให้กูแม่สู ทั้งสิฮ้องสิไห้ละมันก็เดย พอมันตั้งสติได้แล้ว มันก็สิเอาขวานมาป้องกันโตละ จั่งใดด้ามบัดหลุดที่นี่ แม่มึงเอ้ย มันด่าเอา ไฟน้ำเต้าก็หมุนออกเองที่นี่ ไฟติดติดดับดับ อีแครอทกำไม้อย่างแน่น มึงมา มึงมา ว่าซั่น หุ่นไลกาตีงคิงได้บาดนี่ มีมือดำๆโผล่ออกมา ไฟก็ดับเทื่อละดวงเทื่อละดวง มันก็ฟ้าวขึ้นไปขันหลอดไฟ นี่กูซ่อมได้แล้วปะสาไฟมันว่า หึมึงยังไม่มอดอีกเหรอผีมันว่า ผีก็ขึ้นมากำหลอดไฟแตกเป้งเลงอีแครอทตกบันไดตุบ
อ้าเอ้ย
บาดนี้ผีปอบโผล่มาหลอกเลยที่นี่
ว้ายแหกแหก
ฝ้าวเลียนไปลี้ในห้องเก็บของใครตัวอีเนียนนำมาซอยไว้พอดี ทางอีลิ้นบาดนี่เพิ่นก็มาลี้ในปองเก็บของ ตอนดึงเสือกขึ้นไป ผีก็มาดึงมันลงมา อีลิ้นเอาไฟฉายตีมือเอาหืมอื้อหืออื้อหือ
เออ
ผีก็ฮ้องเจ็บมือคือกัน ตอนกำลังสิหนีไปข้างล่าง เห็นแต่อีเป๋ยืนดักอยู่บาดนี่ อีลิ้นฝ้าวเขามาลี้อยู่ในตู้ อีเป๋ก็เข้ามาเอื้อนหา
ลิน อีลินอยู่ไสนอ
ว่าซั่นอีลิ้นงวกไปข้างหลังเห็นแต่อีแอนนาเบลนั่งอยู่ ยิ้มเป้ยพร้อม บาดนี้อีเป๋ก็หาอีลิ้นพ้อถือมีดมาพร้อมเด้ว่าแม่นบุปผาราตรีจากคราวหนึ่งแม่สีชาลอตก็เข้ามาซอยไว้ทัน สุกอีเป๋ขังไว้ในตู้กับอีแอนนาเบล อยู่ดีๆ ไฟก็ติดเองบ่ว่าสิเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้กระเด็นใส่กำแพงปึ้งปังปึ้งปังทั้งแตกทั้งหัก มีอิทธิฤทธิ์หลายปานนั่นแต่บ่มีปัญญาเปิดตู้ออกมา ธรรมดาล่ะ ผีบ่มีศาสตร์บ่มีตระกูล จากนั้นแม่สีฝ้าวพาอีลิ้นมาหาพวกนี้อยู่ข้างนอก จากคราวหนึ่งไฟในบ้านแตกเป้งเลง จากนั้นบ่โดนเจ้าหน้าที่ก็มาฮอด พอเปิดประตูออกมา เห็นแต่ตุ๊กตานั่งโคโลอยู่ ส่วนอีเป๋เจาะหูหนีไปแล้ว เจ้าหน้าที่ก็นำหามันจนสอดแจ้งก็บ่เห็น ทางหลวงพ่อก็มาปราบผีในบ้านให้แล้วว่าผีมันบ่ได้อยู่นี่แล้วบ่ได้สิงอยู่ในตุ๊กตาพร้อม ตอนนี้มันก็แค่ตุ๊กตาธรรมดาตัวหนึ่งนั่นละมีไผอยากได้บ่ว่าซั่นพวกนี้บ่มีไผปากจักคน เจ้าหน้าที่เลยเอาตุ๊กตาขึ้นรถหนี จากนั้นพวกนี้ก็ได้พากันย้ายไปอยู่หม่องอื่น มาเบิ่งสองผัวเมียคู่นี้สองคนนี้แต่งงานหลายปีแล้วละแต่บ่มีลูกมีเต้านำเขาจักเทื่อปล่อยอยู่แต่ว่ามันก็บ่มา เลยสิมารับเลี้ยงเด็กน้อยที่อยู่บ้านเด็กกำพร้าพอเจ้าหน้าที่พามาเบิ่งตัวก็เป็นอีเป๋บาดนี่ อีหล่าซื้อหยังลูก
แอนนาเบลจ้า
ผีก็ตอแหลเป็นคือกันเด้
ป๊าดซื้อตาฮักแทลา
เยนี่ว่าพอเยนี่เลยเอาของขวัญมาให้มันพร้อม เป็นตุ๊กตาแอนนาเบลของแท้เลย จากนั้นอีเป๋ก็ได้มาอยู่นำครอบครัวนี้ 12 ปีต่อมา จนว่ามันใหญ่เป็นสาว ธรรมดาละผีบ่มีศาสตร์บ่มีตระกูล เขาอุตส่าห์เลี้ยงมันมา จังแม่นสิแม่นผีเข้าหรือว่าเป็นสันดานมันเองดอก อีเป๋ไปนำจัดการสองผัวเมียนี่พาผู้บ่าวมานำพร้อม ตายกับหม่องสองคนนี่ อีอันนี้เพื่อนบ้านที่แสนดีได้ยินเสียง มันเลยปลุกผัวให้ไปเบิง
เจ้าของเจ้าของ
ไปเบิงดูเสียงหยัง ผู้ผัวก็ย่างไปเบิงแล้วหนังก็จบซ้ำนี่ครับ เป็นจังไดกันแน่ล่ะครับสำหรับหนังเรื่อง แอนนาเบล กำเนิดตุ๊กตาผี คลิปหน้าสิเป็นหนังเรื่องอีหยังรอเบิ่งกันได้เลยครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ